สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ อ่าชั่วโมงที่สองนะคะก็พบกับครูกิ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูกิ๊กจะมาสอนเรื่องปัจจัยนะคะ ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต และการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ ต่อจากคราวที่แล้วเนาะเรารู้แล้วใช่ว่าปัจจัยนะคะ ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต และก็การดำรงชีวิตของมนุษย์เนี่ยมีสามอย่างก็คืออะไรบ้าง มีน้ำมีอาหารแล้วก็มีอากาศนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะครูกิ๊กก็จะมา ตอบคำถามหลังกิจกรรมกันนะคะว่า เมื่อเด็กๆเรียนจบไปแล้วนะคำถามหลังกิจกรรมเด็กๆจะเข้าใจมากน้อยเท่าไหร่นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดไปนะคะ หน้าต่อไปนะจะเป็นคำถามหลังหลังกิจกรรมกันเราจะมาทำคำถามพร้อมกันนะคะ หนึ่งนะคะข้อหนึ่งเขาบอกว่าในแต่ละวันนะคะ มนุษย์ต้องการอะไรบ้างเด็กๆรู้ไหม ในแต่ละวันมนุษย์ต้องการอะไรบ้าง เพื่อการเจริญเติบโตและก็การดำรงชีวิต อ่าเด็กๆก็รู้แล้วว่ามนุษย์ก็คือคนเด็กๆต้องการอะไรบ้างลูก ในการเจริญเติบโตแล้วก็การดำรงชีวิต อ่าถูกต้องค่ะ เด็กๆจะต้องการน้ำอาหารแล้วก็อากาศนั่นเอง แล้วเด็กๆรู้ไหมว่าอากาศนะคะ ที่เราใช้ในการหายใจ มนุษย์เรานะคะใช้แก๊สค่ะแก๊สอะไรคะแก๊สออกซิเจนนะคะ ในการหายใจเนาะอ่าก็คือสามสิ่งหลักๆนี้คือน้ำอาหารแล้วก็อากาศนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่สองเขาบอกว่าในกรณีตัวอย่างเหตุการณ์เหมืองถล่มจากคราวที่แล้วเนาะที่เราทำไปแล้วเนาะในกรณีตัวอย่างเหตุการณ์เหมืองถล่มคนในเหมืองนะคะ ต้องการปัจจัยที่จำเป็นนะคะ เหมือนหรือแตกต่างจากปัจจัยที่จำเป็นในแต่ละวันหรือไม่อย่างไรเอาใหม่นะครูจารย์ให้ฟังใหม่นะ ในกรณีตัวอย่างเหตุการณ์เหมืองถล่ม คนในเหมืองเนี่ยต้องการปัจจัยที่จำเป็นเหมือนหรือแตกต่างจากปัจจัยที่จำเป็นในแต่ละวันหรือไม่อย่างไร คนปัจจุบันนะคะ นะ คนทำไมคะ อ่า คนในแต่ละวันต้องการน้ำอาหารแล้วก็อากาศ แต่คนในเหมืองเนี่ยที่เหมืองมันถล่มเนี่ยมันต้องการอะไรอีกคะ อ่า เรามาดูกัน เหมือนกันคือมนุษย์ทุกคนนะคะ ต้องการอาหารน้ำและอากาศ เพราะปัจจัยต่างๆนะคะ เหล่านี้ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ อันนี้นะคะคือเหมือนกันเนาะ ถึงคนที่อยู่ในเมืองนะคะ ก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะคะ ก็ต้องการน้ำต้องการอาหารนะคะ ต้องการอากาศ ในการหายใจเหมือนกันนะคะอ่ะ ต่อมา ถ้าทำไม่ทันเด็กๆสามารถกด stop แล้วก็ย้อนกลับไปดูย้อนหลังได้นะลูก ต่อมาข้อสามนะคะ การดูแลตนเองนะคะ ให้เจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้ อย่างเป็นปกติทำได้อย่างไรเด็กๆรู้ไหม การดูแลตนเองให้เจริญเติบโตและก็การดำรงชีวิตอยู่ ได้อย่างปกติทำได้อย่างไรนะคะ เรานะคะจะต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ให้ครบถ้วนก็คือ หาครบห้าหมู่นะคะ ก็คือ หมู่หนึ่งคือโปรตีนสองคาร์โบไฮเดรตสามใช่ไหมคะวิตามินสี่เกลือแร่แล้วก็ห้าไขมันนั่นเองนะคะ ก็ต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบถ้วนและหลากหลายนะคะ ในปริมาณที่เหมาะสมกับความต้องการของร่างกายเรานะคะ อ่าสมมุติว่าร่างกายเราต้องการประมาณ หนึ่งพัน กิโลแคลอรี่ แต่เรากินมากกว่านี้ได้ไหมไม่กินได้แต่มันทำไมคะร่างกายทำไมคะ จะทำให้เราอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นใช่ไหมเราก็ต้องกินให้สมส่วนด้วยเนาะดื่มน้ำสะอาดนะคะ วันละประมาณสองลิตรหรือ หกถึงแปด แก้วนะคะ และอยู่ในสถานที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ รวมทั้งพักผ่อนให้เพียงพอ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอคำว่าพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เด็กๆจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอเนาะต้องนอนนะคะ อย่านอนดึกเนาะอ่าอย่านอนดึกก็คืออย่านอนเที่ยงคืนมัวแต่เล่นเกมอยู่เด็กๆก็ต้องประมาณ สองถึงสาม ทุ่มไม่เกินสี่ทุ่มเด็กๆก็ต้องพักผ่อนแล้วเพราะร่างกายจะได้จะได้แบบทำไมคะอ่า มีกำลังนะคะในการตื่นขึ้นมาถ้าสมมติเด็กๆนอนดึกเวลาตื่นเช้ามาเด็กๆจะงัวเงียรู้สึกแบบไม่อยากตื่นเพราะว่าร่างกายเนี่ยนะคะเราพักผ่อนไม่เพียงพอเนาะ ต่อมานะคะ ข้อที่สี่ก็คือสรุปกิจกรรมนะคะ เด็กๆข้อที่สี่คือสรุปกิจกรรมเขาบอกว่า จากกิจกรรมนี้นะคะ สรุปได้ว่าอาหาร น้ำและอากาศนะคะ เป็นปัจจัยที่จำเป็นเลยนะคะ เป็นปัจจัยที่จำเป็นนะคะ ต่อการเจริญเติบโตนะคะ ของมนุษย์เนาะของมนุษย์นะ เราควรนะคะ เราควรดูแลตัวเองนะคะ โดยรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครูบอกแล้วที่มีประโยชน์ให้ครบถ้วนและหลากหลายนะคะ ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เด็กๆก็ต้องทานผักด้วยเนาะมันจะได้ทำไมคะหลากหลายนะ กับความต้องการของร่างกายนะคะ แล้วก็เด็กๆต้องดื่มน้ำสะอาดนะคะ อย่างเพียงพอวันละสองลิตร หรือ หกถึงแปด แก้วนะคะ และอยู่ในสถานที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ เวลาเด็กๆอยู่บ้านเด็กๆก็ต้องเปิดหน้าต่าง เปิดอะไรให้มันแบบมีอากาศถ่ายเทเข้ามาไม่งั้นมันก็จะอึดอัดนะคะ อากาศเราก็จะหายใจไม่สะดวกเนาะอ่ะก็จบแล้วนะคะ เรื่อง ปัจจัยนะคะ ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและก็การดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะอ่า เด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยในไลน์นะคะ โอเคไหมอ่ะช่วงนี้โควิดก็ระบาดหนักมากเด็กๆไปไหนมาไหนก็สวมแมสนะคะ จะหยิบจับกินอะไรก็หมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะอ่ะครูกิ๊กก็เป็นห่วงสุขภาพของเด็กๆทุกคนเนาะแล้วไว้เจอกันใหม่คาบเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย